ยินดีด้วยกับอเล็ก เรนเดล จบปริญญาโท อดทนมุ่งมั่นมากว่า ห้า ปีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มอเล็ก เรนเดล มุ่งมั่นเรียนจบปริญญาโท จากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยใช้เวลาความอดทนและทุ่มเทมากกว่า ห้า ปีค่ะ เจ้าตัวนั้นเคยถอดใจอยู่หลายครั้งด้วยกัน แต่ด้วยความตั้งใจและมีความมุ่งมั่นเต็มร้อย จึงทำให้ประสบความสำเร็จแบบในวันนี้ได้ โดยหนุ่มอเล็กได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุว่า จบโทแล้วคนเราจะทำอะไรอยากประสบความสำเร็จ กระบวนการคิดนี้สำคัญ หนึ่ง คือตั้งคำถาม หาข้อมูล มองซ้ายมองขวา ประเมิน วิเคราะห์ แล้วค่อยตัดสินใจ นี่แหละที่ได้มาจากการทำ The Seed ซึ่งจะมีค่าและติดตัวเราไปตลอด ความตั้งใจเรียนที่เขามาเรียนปอโทนั่นก็คือ อยากจะมีความรู้ทางด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เพราะตัวเองนั้นทำงานทางด้านนี้ แต่ไม่เคยเรียนอย่างมีระบบ เลยมองว่าถ้าเราจะเอาดีในสิ่งที่ตัวเองรัก ด้วยการทำด้วยปัญญา ไม่ใช่แค่กู๊ดวิล จะใช้เวลาในการเรียนเกือบ ห้า ปี เรียน The Seed เกือบ สี่ ปี มีความคิดและเลิกเรียนมาหลายรอบ เพราะว่างานก็ล้นมืออยู่แล้ว แต่เพราะอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน คอยกระตุ้น คอยช่วยด้วยความหวังดี เราจึงสู้เพื่อไม่ทำให้ทุกคนนั้นผิดหวัง แต่สุดท้ายแล้วคนที่ได้นั่นก็คือตัวเรา The Seed หัวข้อคือการมีส่วนร่วมของเยาวชน สำหรับการปกป้องสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในประเทศไทย กรณีศึกษาโครงการ Fighting Extinction ผมได้เอาสิ่งที่เขามองว่าน่าสนใจอยากมาเล่าบางประเด็น หนึ่ง คือการอนุรักษ์สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ เป็นการสร้างสมดุลทางธรรมชาติ ซึ่งมีผลต่อความมั่นคงของทรัพยากร หากไม่ดูแลจะนำไปสู่ความยากจนของประชาชน และมีผลต่อความมั่นคงของประเทศในอนาคต สอง คือเยาวชนสามารถมีส่วนสำคัญในการปกป้องสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ แต่อาศัยการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เช่น กระบวนการเรียนรู้ หรือสร้างสภาพแวดล้อมที่อำนวยต่อการเรียนรู้ สาม เยาวชนอาจไม่สามารถตัดสินใจระดับนโยบาย หรือกฎหมายได้ แต่สามารถเป็นเสียงหรือแรงขับเคลื่อนเพื่อการเปลี่ยนแปลงได้ สี่ กระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษาไม่ได้สอนความเป็นจริงของปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างเดียว แต่สามารถสร้างทักษะเพื่อความแกร่งทางความคิดและจิตใจของเยาวชนได้ และ ห้า การยกระดับการมีส่วนร่วมของเยาวชน เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ จะต้องมีส่วนร่วมของหลายๆ ภาคส่วนเช่น ภาครัฐ ภาคเอกชน หากเป็นเช่นนี้เยาวชนจะเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการสร้างความยั่งยืนต่อประเทศชาติได้ ขอบคุณอาจารย์อลงกตและอาจารย์วีที่แนะนำให้มาเรียนแล้วคอยเป็น mentor มาตลอด ห้า ปี และขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านจากใจครับ จบแล้วครับ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มอเล็กด้วยค่ะ